สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลีกอังกฤษเมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมากันหน่อยดีกว่านะ เริ่มกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 7 3 คู่ แอสตันวิลล่าเสมอกับแมนยูไป 0-0 เชลซีเสมอกับฟอเรสต์ไป 1-1 ฮะ เกมนี้เนี่ยฟอเรสต์นำไปก่อนจากคริสวูดก่อนที่เชลซีมาตีเสมอได้จากมาดูเอเก้ ส่วนคู่สุดท้ายไบรตันก็แซงเอาชนะสเปอร์ไป 3-2 หลังจากที่สเปอร์นำไปก่อนถึง 2-0 จากเบรนแดนจอห์นสันกับเจมส์แมดิสันก่อนที่ไบรตันเอาคืนทีเดียวจากยานคูบ้ามินเต จอร์จินิโอ รูแตและก็แดนนี่เวลเบก สรุปตารางคะแนนหลังจากผ่านไป 7 เกมนะฮะ ตอนนี้จ่าฝูงก็เป็นลิเวอร์พูลเก็บไป 18 คะแนน อันดับ 2 และก็ 3 เป็นแมนซิตี้กับอาร์เซนอลมีทีมละ 17 อันดับ 4 เชลซี 14 อันดับ 5 วิลล่ามี 14 เช่นกัน อันดับ 6 และก็ 7 เป็นไบรตันกับนิวคาสเซิลมีทีมละ 12 อันดับ 8 ฟูลแลมมี 11 ในขณะที่แมนยูอยู่อันดับที่ 14 มี 8 คะแนน โซนท้ายตารางอันดับ 18 คริสตัลพาเลซมี 3 2 อันดับสุดท้ายอย่างเซาแธมป์ตันกับวูฟมีทีมละ 1 คะแนน สถิติที่น่าสนใจหลังจากผ่านไป 7 เกม เออร์ลิงฮาแลนด์ยังนำเป็นดาวซัลโวที่ 10 ประตู บูกาโยซากาแอสซิสต์มากที่สุดที่ 7 ลูก ส่วนโอนาน่าคลีนชีทไปมากสุดที่ 4 นัด โปรแกรมนัดต่อไปเข้าสู่เกมที่ 8 แล้ววันเสาร์ที่ 19 ตุลาคมมีด้วยกัน7 คู่ สเปอร์เปิดบ้านเจอเวสต์แฮม ฟูลแลมพบวิลล่า อิปสวิชเจอเอเวอร์ตัน แมนยูพบกับเบรนท์ฟอร์ด นิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอไบรตัน เซาแธมป์ตันเจอกับเลสเตอร์ แล้วก็บอร์นมัธพบกับอาร์เซนอล วันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคม 2 คู่ วูฟเปิดบ้านเจอแมนซิตี้ แล้วก็บิ๊กแมตช์ระหว่างลิเวอร์พูลเจอกับเชลซีก่อนปิดท้ายด้วยมันเดย์ไนท์ระหว่างฟอเรสต์พบกับคริสตัลพาเลซ ไปต่อที่ศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพนัดที่ 9 มีคู่หนึ่งบริสตอลซิตี้ก็เสมอกับคาร์ดิฟไป 1-1 มาที่ตารางคะแนนฮะ ตอนนี้บริสตอลซิตี้ก็อยู่อันดับที่ 16 เก็บเพิ่มเป็น 11 คะแนน ส่วนคาร์ดิฟซิตี้ยังอยู่อันดับสุดท้ายมี 5 คะแนน สถิติที่น่าสนใจเนี่ย ดาวซัลโวยังคงเป็นจอร์จมายาจากเวสต์บรอม แล้วก็บอร์คาเซนจากนอริชซิตี้ที่ซัดไปคนละ 7 ประตู ทิ้งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ 10 แล้ว คือวันศุกร์ต่อเช้าวันเสาร์ที่ 19 ตุลาลีดก็จะเปิดบ้านเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ส่วนคืนวันเสาร์ที่ 19 ตุลามี 10 คู่ คาร์ดิฟเจอกับพลีมัธ ลูตันพบวัตฟอร์ด ออกซ์ฟอร์ดยูไนเต็ดเจอกับเวสต์บรอม เพรสตันพบกับโคเวนทรีซิตี้ แบล็กเบิร์นเจอกับสวอนซี มิดเดิลสโบรเปิดบ้านเจอบริสตอลซิตี้ มิลวอลพบดาร์บี้ ควีนส์ปาร์คเจอกับพอร์ตสมัธ เชฟเวนเจอกับเบิร์นลีย์ แล้วก็สโต๊กพบกับทางนอริชซิตี้ ก่อนปิดท้ายด้วยวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคู่หนึ่ง ฮัลซิตี้ก็จะเปิดบ้านเจอกับทางซันเดอร์แลนด์